วิธีการทางวิทยาศาสตร์ โดยครูกัน
Think first คิดก่อนนะ
นักเรียนรู้จักนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกท่านใดบ้าง ให้เวลาคิดนะคะ ไปกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ตอบได้กันไหมคะ เช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ มาฟังเพลงกันก่อนนะคะ
นักประดิษฐ์นักผลิตคิดค้น ให้ทุกคนได้รับความสบาย จากของเครื่องมือเครื่องใช้ จากของเครื่องมือเครื่องใช้พัฒนามากมาย สะดวกเจริญ เรามารู้จักคนช่างคิด เป็นนักวิทยาน่าสรรเสริญ มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่เหลือเกิน อยากจะเชิญจำให้ขึ้นใจ เจมส์วัตต์เครื่องจักรไอน้ำ กาลิเลโอทำกล้องส่องทางไกล สองคนพี่น้องตระกูลไรท์ทำของใหญ่ประดิษฐ์เครื่องบิน ตั้งตระหง่านเป็นสายล่อฟ้า เก่งนักหนาเบนจามินแฟรงคลิน หลุยส์ปาสเตอร์ผลิตวัคซีน ป้องกันสิ้นพิษสุนัขบ้า โทมัส อัลวา เอดิสัน สร้างความสว่างพลันจากหลอดไฟฟ้า อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลนะ สร้างโทรศัพท์มาให้ติดต่อถึงกัน ยังมีอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ผลิตระเบิดไว้ปรมาณูนั้น ไอแซค นิวตันตั้งกฎรู้ครัน ให้ได รู้กันแรงดึงดูดของโลก
วิธีการทางวิทยาศาสตร์
เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไร วิธีการทางวิทยาศาสตร์หมายถึงการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างมีกระบวนการที่เป็นแบบแผนขั้นตอนสามารถปฏิบัติตามได้ โดยขั้นตอนวิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นเครื่องมือสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นกำหนดปัญหา 2. ขั้นตั้งสมมุติฐาน 3. ขั้นตรวจสอบสมมุติฐาน 4. ขั้นวิเคราะห์ข้อมูล และสุดท้ายคือขั้นสรุปผลนั่นเอง ขั้นที่ 1 กำหนดปัญหา สิ่งที่สำคัญกว่าการแก้ไขปัญหาคือการกำหนดปัญหาค่ะ ปัญหาเกิดจากการสังเกต การสังเกตก็เป็นคุณสมบัติของนักวิทยาศาสตร์ การสังเกตอาจจะเริ่มจากการสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา หรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการสังเกตการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ยกตัวอย่างการกำหนดปัญหาของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงค่ะ คนแรกนะคะ อเล็กซานเดอร์ เฟลมิงค่ะ เขาได้สังเกตเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในจานเพาะเชื้อ พบว่ามีเชื้อราชนิดหนึ่งเกิดขึ้น เราเรียกว่าเชื้อราเพนิซิเลียม ซึ่งอยู่ในจานเพาะเชื้อแบคทีเรีย ส่งผลให้แบคทีเรียนั้นไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ และผลจากการสังเกตของอเล็กซานเดอร์ เฟลมิงในครั้งนั้นนำไปสู่ผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่มหาศาลในวงการแพทย์ค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาและการสังเกตต่อมานะคะ ได้นำเชื้อราชนิดนี้นะคะมาสกัดเป็นยาต้านเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง ซึ่งยาของเขามีประโยชน์มากมาย สามารถฆ่าเชื้อโรคต่างๆได้กว่า 80 เชื้อโรคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคแอนแทรก โรคคอตีบ โรคปอดอักเสบ โรคบาดทะยัก และโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ นักวิทยาศาสตร์ท่านต่อไป ข้อสงสัยของเขาก็ทำให้เกิดการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ คนนั้นจะเป็นใครไม่ได้ คือ ไอแซค นิวตัน ไอแซค นิวตัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ ครั้งนั้นเขาได้นั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิล และผลแอปเปิลก็หล่นใส่ เขาได้กำหนดปัญหาข้อสงสัยไว้ว่า ทำไมผลแอปเปิลจึงหล่นจากต้น แทนที่จะหล่นและลอยขึ้นในอากาศ การค้นพบของเขาครั้งนั้นนะคะทำให้เกิดการศึกษากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนค้นพบสิ่งที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ขั้นที่ 2 การตั้งสมมุติฐาน สมมุติฐานคือการคาดคะเนคำตอบของการทดลองนั่นเองค่ะ เมื่อมีการตั้งสมมุติฐานก็จะมีการพิสูจน์สมมุติฐานค่ะ สมมุติฐานที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ 1. เป็นสมมุติฐานที่เข้าใจได้ง่าย 2. เป็นสมมุติฐานที่แนะลู่ทางที่จะตรวจสอบได้ 3. เป็นสมมุติฐานที่ตรวจได้โดยการทดลองค่ะ ส่วนข้อสุดท้าย สมมุติฐานนะคะ ต้องสอดคล้องในข้อขอบเขต เงื่อนไขในการตั้งปัญหานั่นเองค่ะ ในการทดลองวิทยาศาสตร์หนึ่งครั้งนะคะ นักวิทยาศาสตร์อาจจะตั้งสมมุติฐานไว้มากกว่า1ข้อค่ะ เพื่อเป็นการตรวจสอบสมมุติฐานหลายๆ ครั้ง เพื่อความแม่นยำในการทดลองนั่นเองค่ะ ขั้นตรวจสอบสมมุติฐาน เมื่อเราตั้งสมมุติฐานไว้แล้ว เราก็เข้าสู่กระบวนการที่ 3 เรียกว่าขั้นตรวจสอบสมมุติฐาน วิธีการตรวจสอบสมมุติฐานทำได้หลายวิธี ได้แก่ การสังเกตและรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือจะตรวจสอบโดยการทดลอง ซึ่งวิธีการนี้นะคะ จะเป็นที่นิยมมากที่สุดค่ะ ในการตรวจสอบสมมติฐานหรือการทดลอง ผู้ทดลองควรทดลองให้การทดลองนั้นมีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด หรือไม่มีความคลาดเคลื่อนเลย เป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้ทำการทดลองต้องกำหนดตัวแปร ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการทดลองของเราค่ะ แบ่งเป็น 3 ชนิด อันแรก ตัวแปรต้น หรือตัวแปรอิสระ คือตัวแปรที่กำหนดขึ้นเพื่อทดสอบสมมุติฐาน เป็นตัวแปรที่เราจะสังเกตผลตามมาค่ะ อันที่ 2 ตัวแปรตาม คือตัวแปรที่เคลื่อนที่ไปตามตัวแปรต้น พูดง่ายๆก็คือ ผลของตัวแปรเองค่ะ เป็นตัวแปรที่เราเก็บค่าหรือบันทึกผล ตัวแปรสุดท้ายนะคะ คือตัวแปรควบคุม เป็นตัวแปรที่ควบคุมให้ผลการทดลองของเรานั้นคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมสารเคมี การควบคุมปริมาณต่างๆค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการทดสอบสมมุติฐานด้วยนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร ขั้นที่ 4 ขั้นวิเคราะห์ข้อมูล เป็นขั้นที่นำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาค้นคว้าทดลอง และรวบรวมเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง มาทำการวิเคราะห์ผล อธิบายความหมายข้อเท็จจริง แล้วนำไปเปรียบเทียบกับสมมุติฐานที่ตั้งไว้ ว่าสอดคล้องกับสมมติฐานหรือไม่ ขั้นที่ 5 ขั้นสรุปผลการทดลอง ขั้นสรุปผลการทดลอง เป็นการรวบรวมสิ่งที่ได้ค้นคว้าจากการทดลอง จากการสังเกตสมมติฐานของเรา นำไปสู่การสร้างทฤษฎีก็ได้ หรือจะเป็นแนวทางในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ได้ค่ะ เป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ จากการทดลองของเรา มาดูตัวอย่างการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอนกันค่ะ
You can do it.
ให้นักเรียนดูการทดลองแล้วสรุปผลการทดลอง
เอ๊ะสมุนไพรพื้นบ้านอะไรนะ ที่จะช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นได้เหมาะสมที่สุด 1. การกำหนดปัญหาหรือคำถาม เนื่องจากแมทธิวอยากทราบว่าสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม เช่น ใบเตย มะกรูด และตะไคร้ ทั้ง 3 นี้ สมุนไพรใดที่ช่วยกำจัดกลิ่นที่มีความอับชื้นได้ดีที่สุด ขั้นตอนที่ 2 เราจึงทำการตั้งสมมุติฐานไว้ 3 ข้อคือ ใบเตย 20 กรัม ต่อแอลกอฮอล์ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถกำจัดกลิ่นอับชื้นได้ดีที่สุด มะกรูด 20 กรัม ต่อแอลกอฮอล์ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถกำจัดกลิ่นอับชื้นได้ดีที่สุด ตะไคร้ 20 กรัม ต่อแอลกอฮอล์ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถกำจัดกลิ่นอับชื้นได้ดีที่สุด ขั้นที่ 3 การทดลองและเก็บรวบรวมข้อมูล แมทธิวออกแบบการทดลองโดยกำหนดตัวแปรที่จะศึกษาดังนี้ ตัวแปรอิสระคือใบเตย มะกรูด ตะไคร้ ตัวแปรตามคือชนิดของสมุนไพรต่อแอลกอฮอล์ที่สามารถกำจัดกลิ่นในสถานที่ที่มีความอับชื้นได้ ตัวแปรควบคุม คือปริมาณสมุนไพร ปริมาณแอลกอฮอล์ ขนาดของกล่อง เวลา สถานที่ทำการทดลอง ขั้นที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล ได้จัดทำตารางบันทึกผลโดยสรุปได้ว่า ชุดทดลองที่ 1 ใบเตย 20 กรัม สามารถกำจัดกลิ่นได้ในระดับปานกลาง ชุดทดลองที่ 2 มะกรูด 20 กรัม สามารถกำจัดกลิ่นได้ในระดับดีที่สุด ชุดทดลองที่ 3 ตะไคร้ 20 กรัม สามารถกำจัดกลิ่นได้ในระดับน้อย
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
ขั้นที่ 5 การสรุปผล จากการทดลองพบว่าสารสกัดสมุนไพรจากมะกรูด ในปริมาณ 20 กรัม ต่อแอลกอฮอล์ 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ที่สามารถกำจัดกลิ่นในห้องน้ำได้ สามารถนำไปใช้ในสถานที่ที่มีกลิ่นอับชื้น เพื่อทำให้อากาศสดชื่น และสามารถกำจัดกลิ่นเหม็นได้ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสรุปกันถูกไหม ก่อนจากกัน อย่าลืมทำการบ้านที่ส่งให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ สวัสดีครับ